เสร็จแล้วนี่ ของที่เสียวตันแหละ นี่พี่น้องมาดูนรินญาฟาร์มไก่ชนเงินล้าน ของเสียวัด วิศวกร อยู่แถวบ่อวินนี่แหละ แต่เบื้องหลังแกเพาะพันธุ์ไก่ชน มีลูก พันธุ์ขาย แม่พันธุ์ขายหลาย พี่น้อง ข้าวเปลือกอีกไปเอามาแต่ไหนนี่ เอามาแต่บ้านนี่
สั่งครับสั่งพวกทำนาอยู่แถวเขาอินทอนเนี่ย
โอ้ไอ
เพื่อนกัน
อาหารไก่โดยตรงเลยนี่ครับนี่
อาหารไก่ก็ ซื้อ
ข้าวเปลือกไก่โดยตรงเลยนี่
นี่ข้าวแพงไหม
แพงไงข้าวเปลือก โอ้แสดงว่าให้อาหารทีหนึ่งใช้เวลาเป็นชั่วโมงเด้นี่ ตอนเช้าก็ก่อนจีไปทำงานก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงอีกเด้เนาะ
มีคนช่วย
โอ้นี่
ลูกน้อง
คอยดูแลไก่
เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็ดูน้ำดูเลย
คือกิจวัตรประจำวันน่ะเนาะนี่เนาะ
ครับ
เช้าเย็น
ข้าวแห้งเลย
โอ้อันนี้เงินแสนถือว่าธรรมดาเลยเดิมพันนี่
ชนะแสนมา3 รอบ
โอ้ตัวนี้
มันขายครับเดี๋ยวผมก็มัน เวลาเลี้ยงออกชนเนี่ยจะมีคนเช็ดน้ำเลี้ยงให้ผม
ครับ
มีซุ้มของผม มีที่เลี้ยงอีกต่างหาก นี่คือแหล่งเพาะ
โอ้ อันนี้แหล่งเพาะอยู่นี่
ครับ เพาะ
เอาแสดงว่าทำเป็น ไอ้เขาเรียกว่าเป็นทางการเลยตัวนี้นี่เนาะ
โอ้ยที่นั่นเป็นโรงเลี้ยงเลยผม
ครับ
สร้างเลยสร้างเองเลย
โอ้
ใหญ่กว่าอู่ตันนัดอีกใหญ่กว่านี่ส2 เท่าเนี่ย
นี่ ถ้ามีเขามาข้างหลังนี่ไม่รู้เด้นี่ว่าเสียวัดเขามีฟาร์มไก่ระดับเงินล้านนี่
โน่นอยู่ตรงที่แยกกันของผมมีอีก
ครับ
โรงเลย
โอ้
โรงงานเลย
โอ้แน่นอนดินี่ไม่ธรรมดาเด้นี่
วิ่งไปดู ไก่อยู่โน่นก็หลาย
นี่พี่น้องเด้ออยู่อำเภอหนองกี่เด้อถ้าสนใจ ไก่ชนที่ดีๆสอบถามมาทางผมก็ได้แล้วก็ผมจะบอกมานี่ อยู่ข้างถนน331มาจากบ้านเองก็เลี้ยวขวามือ นรินญา ฟาร์ม หรือบ้านเสียวัดวิศวกร
เบอร์โทร 088
เบอร์โทรอะไรเนาะเสียบัตร 088 854
854 3142
3142บอกว่า
42
42อ่ะเสียบัตรเด้อนี่ถ้าสนใจก็โทรมานี่แหละ
ไม่ให้ใต้ไม่รู้ไหมใต้ต้นมะขาม นั่นข้าว
ชนเงินล้านก็มาหลายโอ้ระดับชนเงินล้านมาไม่ธรรมดาเด้นี่
ให้ตัวละกำตัวเมียไม่ต้องให้นะ ตัวเมียฟักไข่
นี่พี่น้องมาดูตรงนี้อันนี้เขามีหมายเลขรหัสเบอร์แต่ละตัวแต่ละตัว นี่ก็มีเบอร์อันนี้สายพันธุ์พม่า สายพันธุ์พม่า นี่ลงทุนเป็นล้านนะครับนี่ฟาร์มนี่นะ ไม่ธรรมดาเด้นี่ มาจาก บ่อวินก็อยู่ซ้ายมือเลยมาปูมานิดนึง โอ้ บรรยากาศดีเนี่ยเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ เหมือนอยู่บ้านเองเลยเด้นี่ อยู่นี่ก็เหมือนอยู่บ้านแหละ บรรยากาศ หนุ่มคอยช่วยเสียวัดดูอันนี้เนาะ
ฮะ
นี่ถามหนุ่มคอยดูช่วยดูอันนี้เนาะ ผู้ช่วย
มือล้างมือล้าง
ผู้ช่วยผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วย หนุ่มรูปหล่อเด้นี่ โอ้นี่ให้น้ำมันอีกแล้ว
พ่อไก่ครับ นี่พ่อพันธุ์
นี่ครับ พี่น้องดูวิธี
เยีย
อันนี้ มันเป็นพันธุ์อะไรครับนี่
ตัวนี้ เป็นพ่อเหยียชุดเหยียครับ เหยียปืนลม สายเลือดโกเซมร้อย
สายเลือดอะไรนะโกเซม
โกเซมร้อยครับ
โอ
ตัว้นี้เป็นชุดปืนลม มันมีอายุแล้วผมเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ ตัวนี้3 ไฟ บอลใหญ่
โอ้สวยดีนี่เนาะเบือกแดง
จ่ายลูกดี
จ่ายลูกดีลูกดก
ลูก
เอาไข่ที่เห็นนั่นมัน
จ่ายลูกดีก็คือจ่ายลูกมีผลงานได้เข้าถึงบ้อลใหญ่ถึงสนาม
ทิ้ง โอ ครับ
แล้วก็มีไฟ ติดตัวมา
ต้องมีความรู้อย่างหลายที่นี่เรื่องไก่ชนนี่
ต้องคนรักจริงๆครับ
ใจรัก อย่างเดียวไม่ได้เด้ต้องมีทุนด้วย
รักเราก็ไม่ต้องไปเลี้ยงเยอะ
ถ้าไม่มีทุนก็ทำไม่ได้เด้นี่ต้องมีทุนด้วยพี่น้อง
อย่าไปเลี้ยงเยอะเราก็เลี้ยงแค่ พอประมาณที่เราไหว
พี่ณมาดูเด้อนี่มาดูถ้าอยากสนใจไก่ชนนะพี่ณมาดูได้เลยนี่
อันนี้เราก็ให้ยาบำรุงพ่อพันธุ์ อันนี้เราก็ไปปล่อยกับตัวเมียไว้
เสียโมด ดูเด้อนี่ฟาร์มไก่ชนเงินล้านเด้อครับนี่ มีเพื่อนสนใจไก่ชนไหม พันธุ์ดีๆเลย ป๊าดเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีเลยเด้เนาะเหลือเชื่อเด้นี่ เดินตามเจ้าของฟาร์มก่อน
เก็บไก่ครับ
เก็บไก่ เขาให้มันโอ้ต้องย้ายไปนอนตรงนั้น
ที่ใครที่ประจำมันก็
ครับ
ให้พานลงมาเก็บเศษอาหาร
ไม่เคยให้มันออกจากซุ้มหรอกเนาะ
ไหน
ต้องอยู่ในซุ้มแบบนี้ตลอดเนาะ
เอาออกครับเอาออกไปแดดตอนเช้า
ให้มันไปได้รับแสงแดด
ครับ
รับแสงอุลตราไวโอเลต
เนี่ยซุ้มผมจะเป็นระบบโพล
ครับ
แดดก็จะส่องมาได้ตอนเย็นๆแดด
ถ่ายเทอากาศ ดีเนาะ
ออกแบบเองดีไซน์เอง
เป็นวิศวกรเนาะออกแบบเองอยู่แล้ว
ออกแบบเอง
สร้างแต่บ้านคนเนาะสร้างบ้านไก่ก็สร้างได้อยู่แล้ว
บ้านคนไม่เคยทำมาทำเป็นโรงงาน
ทำแต่โรงงานนี่ก็ทำแต่โรงงาน สร้างโรงงาน อันนี้
ไก่ใหม่ครับไก่หนุ่ม
ก็ โอ้ไก่นม
ครับรอครับเด็ก
โอ้เชี่ยวชาญเด้นี่ ดูหน้าตาคือจะไม่ คือเหมือนไม่ใช่คนเล่นไก่เนาะ หรือผมเหลือเชื่อเด้เนี่ย
ทุกวันต้องทำอย่างนี้
แต่เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นเซียนไก่ชนอย่างชำนาญการเลยเด้นี่ไม่ธรรมดาเด้นี่ หาคนมาเทียบยากเด้อนี่ พี่น้อง โอ้ต้องย้ายทุกตัวไปนอนในอาคาร
ครับ ล็อกไว้
โอ้ เป็นอย่างซี่เองนี่ พี่น้องคนไหนสนใจพันธุ์ไอ้ลูกไก่ชนดีๆเด้อนี่นลินญาฟาร์ม ติดถนน331มาจากบ่อวินก็อยู่ซ้ายมือเลยมาปูมานิดนึง ถามบ้านเสียวัดวิศวกร เขาก็รู้จักถามใครเขาก็รู้จักอยู่ดอกมั้งใช่ไหมล่ะ แม่งก็เบอร์โทรมาตามที่เบอร์ที่ให้นั่นแหละ
ออน ทางโน้นพอเปล่าพอขึ้นทางโน้นไม่พอเดี๋ยวเข้ามานี้ด้วย
โอ้เป็นกิจวัตรเลยเด้นี่ ได้ที่อย่างดีเนาะจักไรเนาะอยู่ตรงนี้
4 ไร่
โอ้ หลายเลยเด้
เดี๋ยวจะขยับขยายไปสี่แยกไฟแดงของคุณนะ
ไปซื้อไว้อยู่ตรงนั้นเนาะ อันนี้เสียวัดเช่านี่ อันนี้
ฝั่งโน้นของเราฝั่งนี้เช่า
โอ้อะทำไมเราไม่อยู่ที่เราของเราล่ะ
มัน รบกวนกัน
โอ้นี่
ผมเป็นคนที่เก่งไง
โอ้เพราะว่าเราเลี้ยงพวกนี้ใช่ไหม
ถูกไม่แพง
อ่ะแล้วเสาร์อาทิตย์เสียวัดไม่ทำงานนี่ เสาร์อาทิตย์ไม่ทำงานนี่
ทำ
ทำโอ้เลิกงานแล้ว
แล้วก็ส่งคนงานไปแล้วก็นั่งรับโทรศัพท์อยู่แล้วไป
โอ้ <laughs> ระดับผู้บริหารเนาะ บริหารงานแล้วยังไม่พอจะมาบริหารฟาร์มไก่อีกด้วยนี่ ไม่ธรรมดาเด้นี่
บางทีก็มีไฟตีแพงๆแล้วก็อยู่บ่อนไก่
บ่อยไหมครับเดือนหนึ่งนี่ออกสังเวียนไก่
ไก่ ปีใหม่ เดือนน่าจะมี2 หนไหม2 หนไม่น่า
เดือนหนึ่งสองหนนี่เนาะ
ปีใหม่ก็ชนที่ชุติมา
ครับ ชุติมาฟาร์ม
ชุติมา ไก่ชนที่นิคม ชน202,000ข้างละแสน
ข้างละแสน
เราก็เก็บเดิมพันกลับบ้านฉลองปีใหม่กัน
แล้วเคยที่ว่าไม่เคยมีชัยมีไหม
ก็มี
มี
ไก่ไม่มีแชมป์การเล่นไก่มันก็อยู่ที่ว่าเราไปติด
นี่
เปรียบ
รุ่นไอตอนที่เดิมพันขางละล้านนี่คือจะรุ่นอย่างคักเนาะ
บ่อยไก่
<laughs> บ่อยนี่
ชนน้ำใหญ่เมื่อก่อน แต่หลังๆมาเดี๋ยวค่อยไล่ปั้นมา ต้องไล่ขยับขยับ
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
คนเลี้ยงก็ต้องอยู่มือน้ำนี่ก็ต้องอยู่กับไก่ทั้งวันไปไหนไม่ได้
โอ้เหมือนลูกน้อยเลยได้ไก่ ไม่ธรรมดาด้วยเนี่ย
คนเลี้ยงไก่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
โอ้ได้จ่ายมันเยอะอยู่แล้วดูแล้วไม่ธรรมดาไม่งั้นจะยกยุงใส่ข้าวเปลือกให้ไก่โดยตรงนี่เนาะ
ใช่ไหมล่ะ นักมวยนะ
กับเหมือนเราเปิดค่ายมวยเลยเนาะ
มาเรียนเลย
โอ้ พี่น้องเด้อใครสนใจ ไก่ชน พันธุ์ดีๆ ขึ้นสังเวียนเงินล้านเงินแสนเนี่ยอยู่นี่แหละครับนี่ เสียวัดแกเป็นวิศวกรสร้างโรงงานเขตบ่อวินแล้วก็เบื้องหลังก็เปิดฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่นี่ก็ลงทุนเป็นล้านเด้นี่ เคยไปตี ข้างละล้านก็มาหลายครั้งแล้วด้วย ไม่ธรรมดานะนี่นรินยาฟาร์มนรินยาฟาร์ม โอ้ไม่ธรรมดาเด้นี่ ไก่ที่เห็นนี่มีแต่ ราคาทั้งนั้นเด้นี่ไม่ใช่ว่าขี้หมูขี้หมานี่ไก่นี่ เอาใจสนใจไก่ไหมมาดูเด้อนี่ สุดใจอุบลเถื่อน นี่สนใจไก่ชนเด้อ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ก็ผ่านสังเวียนเงินล้านเงินแสนมาหลายแล้วตัวนักตัวนักแล้วนี่ อยู่ตรงแถวมาปู331อ่ะสำนีก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันสนใจติดต่อเบอร์โทรที่บอกนี่เลย เสียวัดวิศวกรนรินยาฟาร์ม ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆนะครับเสียวัด
ครับ